พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
สุโชพุทธานมุปปาโท การที่จะบังเกิดแห่งพระพุทธเจ้าแสนจะยากมาก จะหาโอกาสที่จะเจอพระพุทธเจ้าก็ยาก แต่เราในโชคดีนะ เกิดมาเป็นมนุษย์แต่สมบัติ ร่างกายก็สมบูรณ์แบบแท้ๆมีอาการ32ก็ครบ ไม่เป็นคนใบ้บ้าเสียจริตผิดมนุษย์แต่ประการใด แต่ก็ไม่สามารถจะทำสร้างมนุษย์ไว้ให้ได้ จิตใจก็ไม่เป็นมนุษย์ ทำความมนุษย์ให้ต่ำต้อย ถอยหลังลงคลอง บางคนก็อายุสั้น อายุสั้นมาก จิตชังชีวิตตัง ชีวิตก็สั้น เกิดมาเป็นมนุษย์ บางคนก็อายุยืน บางคนก็อายุสั้น บางคนตายตั้งแต่ในท้อง ที่ยังไม่ได้ร้องออกมาร้องเอาแวะ ก็ตายแล้ว หมดทางที่จะต้องสร้างความดีต่อไป
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง